ดูด่วนๆเปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยหวดสิงคโปร์คาดอิชิอิเปลี่ยนแน่พร้อมข่าวดีสุภโชคลงซ้อมได้แล้ว ส่วนสิงคโปร์ถามจี้เบนเดวิดมาด้วยไหมเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามกันเลยในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันคือผมเนี่ยเดินทางมาที่สิงคโปร์นะครับมาเกาะติดความเคลื่อนไหวในเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ทีมชาติไทยเจอกับสิงคโปร์จะแข่งขันในวันที่ 17 ธันวาคมนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ติดตามคอนเทนต์ต่างๆนะครับทั้งต้องซุยแล้วก็สยามสปอร์ตทุกช่องทางเลยนะอัปเดตความพร้อมทีมชาติไทยกันหน่อยผมเนี่ยเดินทางมาดูทีมชาติไทย ฝึกซ้อมแบบ Official Training ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นะครับต้องยอมแล้วว่านี่คือสนามที่ ผมชอบมากๆนะครับคือสนามเขาอลังการสวย ห้องแถลงข่าวเนี่ยโอ้โหก็ดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็วันนี้อิชิอิก็มาแถลงข่าวซึ่งบอกเลยนะครับการแถลงข่าวของอิชิอิเนี่ย สิงคโปร์ให้ความสนใจมากสื่อสิงคโปร์ มาสัมภาษณ์เยอะมากคุณผู้ชมและเชื่อไหมคำถามแรก ที่เขาถามอิชิอินอกจากเรื่องของความพร้อมอิชิก็ตอบเรื่องความพร้อมไปก่อนว่าก็พร้อม ก็ พร้อมที่จะมาเก็บ3คะแนนตอนนี้กระตุ้นนักเตะ และนักเตะก็พร้อมมากๆแล้ว สิงคโปร์ก็ถามเลยแล้วเบนเดวิดมาไหม คือเขาถามเหมือนจะอยากรู้คำตอบซึ่ง อิชิเขาก็ไม่ตอบเพราะอะไรรู้ป่ะเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าเบนเดวิดเนี่ย มาสิงคโปร์ไม่ได้เพราะมีเรื่องของทหารถ้ามาเนี่ยโดนรวบแน่นอน สื่อสิงคโปร์ก็ถามแบบไม่ดูเลยนะก็ถามจี้อยู่นั่นแหละซึ่ง อิชิก็ไม่ตอบเขาบอกว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้เพราะไม่ได้เกี่ยวกับในสนาม แล้วคุณก็น่าจะรู้แบบก็เบนเดวิดมาไม่ได้อยู่แล้วในเกมนี้เพราะเขาเจ็บใช่ป่ะคุณผู้ชม ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอิชิบอกว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้เนี่ย support ดีมากในการเตรียมความพร้อม แล้วก็ที่สำคัญทุกอย่างเป็นไปด้วยดีดราม่าที่ผ่านมานักเตะ เขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแล้วเขาโฟกัสกับผลงานในสนาม และที่สำคัญ นักเตะทุกคนพร้อมจริงๆนะครับส่วนเรื่องของวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในสนามแล้วก็อิชิอิอัปเดต เพราะล่าสุดเนี่ยมีสุภโชคกลับมาซ้อมได้แล้วนะคุณผู้ชมขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญาก็ดูเหมือนว่าร่างกายจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็มากับทีมด้วย มากัน 25 คนยกเว้นเบนเดวิดคนเดียว อิชิพูดเลยนะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ย ร่างกายดีขึ้นตามลำดับสุภโชคซ้อมได้แล้วส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาก็ อยู่ในขั้นตอนรักษาอาการบาดเจ็บแต่อิชิอิย้ำเลยว่าถ้าเกิดทั้งสองคนไม่ฟิตสมบูรณ์เต็ม 100% เขาจะไม่ส่งลงเล่นแน่นอนเพราะเพื่อเป็นการเซฟนักเตะและไม่อยากให้นักเตะอย่างสุภโชคเอกนิษฐ์เจ็บไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่สมบูรณ์จะไม่ส่งลงแน่นอนอันนี้ผมชอบมากเพราะ อิชิเป็นคนที่ไม่ฝืน เพราะ เขารู้อยู่แล้วว่ารายการชิงแชมป์อาเซียนมันหนักแล้วมีโอกาสที่นักเตะไทยจะเจ็บหนักได้ถ้าเจ็บอยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้มันมีเคสหลายเคสไงอย่างการธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเจ็บทีเจ็บยาวเลยใช่ไหมอิชิต้องการเซฟนักเตะมากที่สุดก็บอกว่าจะไม่เร่งใช้งานสุภโชคแล้วก็เอกนิษฐ์รวมไปถึงเบนเดวิดเด็ดขาด นี่เรื่องดีนะคือวันนี้ผมนั่งดูอ่ะเช็คซ้อมได้แล้วซ้อมกับทีมได้เลยแต่ผมรู้สึกว่าเต็มที่อ่ะอาจจะมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองหรืออาจจะไม่ได้ลงเลยอาจจะลงอีกทีอาจจะเป็นนู่นน่ะนัดเจอกัมพูชาที่ถ้าเกิดเราเข้ารอบไปแล้วอาจจะให้เช็คมาเคาะสนิมแต่ผมว่าเกมนี้ที่มันเข้มข้นน่ะผมว่าเช็คเต็มที่อยู่บนม้านั่งสำรอง คงไม่ได้ลงเพราะอิชิพูดเองแบบนี้นะครับส่วนพาทิกกุตาฟสั้นก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันพาทิกบอกเลยว่ากำลังมั่นใจหลังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแต่เรื่องยิงประตูเนี่ยไว้ที่หลังขอพาทีมเอาชนะก่อนเพราะสิงคโปร์ก็เป็นทีมที่ดี ซึ่งก็มีสื่อสิงคโปร์ก็ถามอิชิอีกว่าทีเด็ดของสิงคโปร์เนี่ยเป็นยังไงก็บอกว่าสิงคโปร์เล่นในบ้านด้วยฟุตบอลอาเซียนเนี่ยไม่มีนัดไหนที่ง่ายอยู่แล้วเพราะใครเจอไทยก็ใส่เกิน 100% เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยต้องโฟกัสที่ตัวเองและต้องมีสมาธิเล่นให้ดีกว่าเกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมพอจบงานแถลงข่าวปุ๊บเนี่ยอิชิอิโอ้โหสีหน้าแววตานี่คือมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เดินไปซ้อมกับทีมชาติไทยทีมชาติไทยซ้อมแบบ Official Training นะครับคุณผู้ชมผมเนี่ย ก็ได้ดูซ้อม 15 นาทีด้วยกัน เพราะมันเป็นเวลาแบบ Official Training แล้วค่อนข้างเคร่งนะสื่อสิงคโปร์ก็ไม่ได้ให้ดูอะไรเยอะนะครับก็ดูแค่ช่วงวอร์มในอัปเดตคือสุภโชคกับซ้อมแล้วส่วนพี่โย่งวรรษาเนี่ยอาจจะมีอาการตึงแต่ไม่น่าจะเป็นปัญหาก็จะฉีดสเปรย์ที่รักษาแต่ก็ลงไปเล่นลิงชิงบอลได้ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับส่วนคนอื่นก็อยู่กันครบนะ โฟแบร์นั้นยอดสังวาน เจมส์เบรฟฟอร์ดนิโคลัสมิเคลสันสุพนัทเหมือนตาที่เป็นเดอะแบกนี่สุพนัทนี่โหราศีจับมากนะ ดูเห็นตัวเป็นๆกับการฝึกซ้อมเนี่ย คือปีนี้มาจริงสุพนัทเป็นเดอะแบกในแนวรุกของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับผมแค่ดูแค่การซ้อมแล้วก็วิ่งดูแค่นี้จริงๆยังไม่ดูขึ้นเกมอะไรเลยคุณผู้ชมแต่ก็ได้คุยกับ พี่ๆผู้สื่อข่าวที่มาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ 11 ผู้เล่นตัวจริงรวมถึงไทยรัฐเขาส่งผู้สื่อข่าวมาเกาะติดตั้งแต่เมื่อวันก่อนและก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงไปคาดการณ์กันหน่อยคุณผู้ชมผมคิดว่าเปลี่ยนแน่คงไม่กลับไปเล่นระบบเดิมนัดที่เจอมาเลเซียและ 4-3-3 เกมนั้น ใช้อัครพงษ์ผู้พิรดลแล้วก็มีวิรเทพเนี่ยผมว่า3คนนี้เล่นด้วยกันแล้วยังไม่ work โดยเฉพาะการเล่นระหว่างอัครพงษ์กับพิรดล เล่นไม่เข้ากันเลยผมว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาเล่นเป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับเท่าที่การแลกเปลี่ยนกับข้อมูลที่ได้รับมานะประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนนี่เป็นเกมที่สำคัญชนะเพื่อการันตีเข้ารอบนะครับขณะที่แนวรับเนี่ย นิโคลัสมิเคลสัน ยืนวันนี้ฟิตร่างกายพร้อมมากแล้วก็สีหน้าแววตาคืออยากเล่นมากสำหรับมิเคลสันคู่เซนเตอร์เกมนี้น่าจะเป็นพรรษากับโจนาธานเข็มดีนะครับน่าจะยืนคู่กันซ้ายก็น่าจะเป็นทิตาธรอักษรศรีนะครับน่าจะเป็นแผง back four เซตนี้ ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย ผมคิดว่าวิรเทพป้อมพันธ์ยืนและหนึ่งคนอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดนะสำหรับวิลเลียมเวเดเชอร์กับสตาฟโค้ชและดูเหมือนว่าเขาน่าจะได้รับโอกาสในการลงเล่นเกมนี้นะน่าจะยืนคู่กลางกับวิรเทพและดูเหมือนว่าอีชิจะไม่ฝืนเสกสรรลาตรีน่าจะ ถูกขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิมซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาทำได้ดีที่สุดเกมเจอกับมาเลเซียผมว่าเสกสรรก็เอาตัวรอดได้ดีนะทักษะดีอยู่แล้วผมคิดว่าเขาได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องแต่ผมว่าประโยชน์ของเสกสรรคือมิดฟิลด์ตัวรุกอะ ส่วนซ้ายเนี่ย คือมันมี2 choice แรกเนี่ยคือจะเอาสุพนัทไปเล่นแล้วใส่มิเคลสันมาเล่นเป็นปีก หน้าเป้าเนี่ยพาทริกชัวร์แต่ ผมคิดว่านะเท่าที่ผมดูอะจากปฏิกิริยาเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ได้เห็นโฟแบร์และขวาก็เป็นสุพนัทเหมือนเดิมแต่ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นการคาดการณ์และเพราะผมยังไม่เห็นเขาลงทีมแท็กติกเพราะเขาให้ดูแค่15นาทีเท่านั้นอันนี้จากการคาดการณ์แล้วก็ข้อมูลที่คุยกับพี่ๆสื่อที่มาทำข่าวด้วยกันนะครับก็รอดูแล้วผมย้ำอีกครั้งว่า 11 ผู้เล่นทีมชาติไทยในยุคอิชิอิเป็นการคาดเดายากที่สุดเพราะอิชิไม่ต้องการเรื่องของข้อมูล ที่ออกหลุดออกไปครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคาดการณ์กันเถอะผมคิดว่ามันทำให้เราได้ลุ้นผู้สื่อข่าวเองทำข่าวก็ลุ้นว่าเอ้ยจะมาไม้ไหนอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีดีกว่าที่จะเดาได้เลยถ้าเราเดาได้คู่ต่อสู้ก็เดาได้แต่คราวนี้อิชิมาแบบเนี้ยเดายากแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามีโอกาสออกชุดนี้ แต่ก็อย่างที่บอกว่า 11 ตัวจริงทีมชาติไทยยุคอิชิสลับสับเปลี่ยนตลอดคุณผู้ชมอยากเห็นใครก็ลองคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะ แต่ผมรู้สึกว่าบรรยากาศก็ทุกคนมุ่งมั่นนะ ทุกคนตั้งใจนะครับในการที่จะพาทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ ส่วนสิงคโปร์เกมนี้เขาจะไม่มีกองหลังอย่างบาฮารุดดิน ซึ่งเป็นกองหลังตัวหลัก แล้วก็ไม่มีแก๊งของ BG อิลาฮานกับอิกซานฟานดี้แต่ก็จะมีตัวทีเด็ดหลายๆคนที่เล่นได้ดีใน2เกมที่ผ่านมา แล้วเท่าที่ผมสอบถามเนี่ยฟุตบอลสิงคโปร์เป็นฟุตบอลที่เล่นไม่ได้ชวนทะเลาะขนาดนั้น เขาจะเล่นแบบรัดกุมเล่นรอจังหวะ เกมนี้สิงคโปร์เขาคาดหวัง1แต้มนะ ถ้า1แต้มเนี่ยไทยกับสิงคโปร์เนี่ยเข้ารอบคู่ได้เลย ก็เดี๋ยวรอดูเกมอาจจะอึดอัดเกมนี้นะในมุมมองของผมแต่เชื่อว่าดูกัน ซึ่งบรรยากาศน่าจะดีนะครับเพราะสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์คือสวยจริงบรรยากาศดีจริงครับคุณผู้ชมหญ้าอย่างเนียนไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเพราะมีหลังคา แล้วแฟนบอลน่าจะมากันเยอะในเกมวันพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็รอติดตามรับชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมเกาะติดมาในวันนี้ให้แฟนๆใน YouTube ต้องซุยได้ติดตามรับชมนะครับเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยเดี๋ยวมีเรื่องอะไรจะอัปเดตไป เดี๋ยวหลังจบ การฝึกซ้อม session นี้เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตในคลิปพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้จัดเต็มให้ก่อนเลยคลิปนี้เป็นไงบ้างคอมเมนต์เข้ามากันนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี